สุดจัดประหลัดบอกประหลัดโทรบอกไอ้น้องเองแม่งจะสุดเกินไปว่ะ3คู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้ครับมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกันนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจไปดูคลิปเพิ่มรายการปลดแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับค่ำคืนที่ผ่านมาเองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสุดจัดกันอีกแล้วครับตัวเทหน้าตักที่ให้มองอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับ 3-0 แต่ตัวร้ายตัวดีตัวเดิมเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกทีเนี่ยเฟเรวรอซี่ครับ แม่ง 0-0 เหมือนเดิมเกมที่แล้วเลยครับโอ้โหไม่งั้นผมไปลูโดโกเรสก็ดีอยู่แล้วนะครับนะก็ไม่เป็นไรเนาะก็พอได้หอมปากหอมคอกันเนี่ยเล็กน้อยนะครับนะส่วนหน้าช่อง TikTok ที่ลงให้สี่คู่เมื่อวานหวาน2เจ็บไป2ครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาแก้ไขกันใหม่ละกันครับวันนี้คัดมาให้3คู่เน้นๆใส่หนักๆเทตักได้เลยครับนะถ้า3คู่เนี่ย คุณตามผมแล้วแม่งไม่ได้กำไรนะมาด่าผมได้เลยครับนะพรุ่งนี้เลยส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเจอกันได้เลยครับที่หน้าช่องบรรทัดที่3ครับคู่แรกวันนี้นะครับเราไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับกันโซซิลาอิตาลีได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้เจออย่างด้านอตาลันตาครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยผมให้มองเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานนะครับครึ่งยกตัวคู่หนึ่งได้เลยครับความพร้อมและฟอร์มการเล่นเองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่านะครับนะเป็นเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานเองเนี่ยวันนี้พร้อมมากๆเหลือเกินครับถึงแม้วันนี้เองเนี่ยจะขาดนะครับอย่างเลาโตโลนะครับมาร์ติเนสไปก็ตามครับแต่ก็ยังมีอย่างด้านมาคัตตูรามครับแล้วก็มีเดมี่นะครับทาริมี่ที่สอดแทรกเข้ามานะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอตาลันต้าเองเนี่ยต้องบอกว่าชุดที่ได้ยูโรปาลีกเองเนี่ยหายไปเยอะมากๆเหลือเกินครับแล้ววันนี้ตัวเจ็บของอตาลันต้าเนี่ยโอ้โหมหาศาลมากๆครับวันนี้รับบทเป็นเกมเยือนด้วยและเจอกันทีไรเป็นเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานเนี่ยใส่กริ้งทุกทีเลยสำหรับคู่นี้ผมมองว่าอินเตอร์วันนี้ครับครึ่งช่วงตัวครบหนึ่งไม่น่าพลาดครับ1เม็ดมีแน่นอนครับคู่นี้ให้เชียร์เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานได้เลยครับคู่ที่2นะครับเราไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาได้เลยครับนะเป็นเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกลับมาเยือนเองเนี่ยเจอซังพอลีครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยผมให้มองเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินได้เลยครับต้องบอกว่ายูเนียนเบอร์ลินเองเนี่ยผลงานช่วงหลังที่ผ่านมาเองเนี่ยค่อนข้างดูดีเหลือเกินนะครับนะโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขาเองเนี่ยในการผลิตสกอร์เนี่ยถือว่าทำได้พอสมควรเหมือนกันและเล่นในบ้านเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินแม่งแพ้ยากมากๆครับต่างจากปีที่แล้วเหลือเกินครับวันนี้มาเจออย่างซังพลีน้องใหม่ครับโอ้โหซังพลีน้องใหม่เองเนี่ยต้องบอกว่าผลงาน 2-3 เกมที่ผ่านมาเองเนี่ยไม่ค่อยดีเลยและคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่อง over rate ในการเปิดขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าแม่งยูเนียนเบอร์ลินวันนี้ใส่แน่นอนครับผมมองว่ายูเนียนวันนี้เล่นในบ้านครับเฉือนได้แน่นอนครับและคู่ต่อมาเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับลูตันทาวน์ครับเจอควีนพาร์คเรนเจอร์เพิ่งเจอกันมาไม่นานเลยครับนะเป็นควีนพาร์คที่เก็บเสมอมาได้เนาะวันนี้เองเนี่ยคู่นี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่อง rate แล้วก็กระแสเองเนี่ยลูตันทาวน์วันนี้ครับเปิดมาเนี่ยกล้าๆกลัวๆครับต่อให้ลูตันทาวน์เองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะตกมาจากพรีเมียร์ก็ตามครับคือผลงานมันเนี่ยไม่ดีจริงๆทุกคนครับนะคือมองจากระบบการเล่นอะไรเงี้ยไม่เข้าตาเลยสำหรับลูตันทาวน์ครับวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่กระแสเองเนี่ยยังเปิดมาแอบกล้าๆกลัวๆเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมมองว่าควีนพาร์คเรนเจอร์เองเนี่ยบุกมานะครับน่าจะยันเสมอลูตันทาวน์ได้แน่นอนครับคือคู่นี้ ผมอยากให้ทุกคนดูเต็มเกมจริงๆเว้ยลูตันทาวน์เล่นบอลแม่งไม่มีทรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าลองอย่างควีนพาร์คเรนเจอร์สวยกว่าครับวันนี้ให้เชียร์ที่ควีนพาร์คได้เลยครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ3คู่ตัวเน้นใส่หนักเทนตักกันเนี่ยในค่ำคืนนี้นะครับถ้าชอบถูกใจนะครับฝากกดหัวใจเนี่ยเพิ่มรายการบทแล้วก็คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานผมด้วยละกันส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วเต็มเครื่องไหมสดชื่นไหม1คอมเมนต์ให้ Guneasport หน่อยละกันครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องอยากเข้าซอยหมู่บ้านที่มีมากมายถึง30ซอยเนี่ยก็มาเจอกันได้เลยครับที่หน้าช่องครับบรรทัดที่3ได้เลยส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมเนาะสวัสดีครับ